กรองโอกาสที่จะเกิดสงครามเกิดขึ้นได้ไหมยากนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเป้าหมายนะครับที่เดินเกมกันตอนนี้นะฮะเป็นเพียงสงครามนะอาวุธแต่ไม่ใช่เป็นการจะใช้อาวุธรบนะแต่ต้องการขายอาวุธนะฮะสังเกตให้ดีพอจะมีข่าวยุวว่าจะเกิดสงครามใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิสิ่งที่ตามมานะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ามีการแห่ซื้ออาวุธเป็นจำนวนมากประเทศที่ขายอาวุธก็เป็นฝั่งยุโรปที่ได้ประโยชน์จากการค้าอาวุธนะครับก็ไม่มีของฟรีในโลกยูเคลนก็แห่ซื้ออาวุธทั้งเยอรมันทั้งรัสเซียแล้วก็ดังฝั่งของสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบก,กับผมเสื้ักเจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o u t u นะฮะร,รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้น่าติดตามนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้เรื่องของรัสเซียนะครับกำลังส่งผลกระทบต่อราคาน้ํามันไปทั่วโลก เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับยุโรปก็ระอุรัสเซียนะครับเบลารุสเปิดฉากซ้อมรบนะครับดานเพตากอนนะครับสุมไฟต่อย้ำปูตินยังไม่หยุดระดมพลนะครับรัสเซียเบลารุสเริ่มทำการซ้อมรบอย่างเป็นทางการนะครับเพิ่มอุณหภูมิความตึงเครียดที่มีอยู่ในฝ่ายตะวันตกขณะที่พวกผู้นำในยุโรปยังคงผลักดันแนวทางทางการทูดนะครับเพื่อให้เกิดสงครามที่แดนหมีขาวบุกยูเครน กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกายังคงออกมาเตือนว่าปูตินยังคงเดินหน้าส่งทหารไปใกล้าชายแดนยูเครนและเบลารุสถึงแม้ว่ายูเครนจะมองว่าเป็นการลุกกรานนะที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในขณะที่โกยเงินกันสนุกเลยทีเดียวนะครับอินโดนีเซียซื้อฝูงบินจากฝรั่งเศสนะครับอาจตามมาด้วยเรือดำน้ำสหรัฐอเมริกานุมัติขาย f 15นะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดกับจีนนะครับอินโดนีเซียนะครับซื้อเครื่องบินขับไล่นะครับอารา์ฟาวจากฝรั่งเศสจำนวน42หลำนะครับอาจซื้อเรือดำน้ำของปารีสอีกจำนวน2หลลำขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกานุมัติจัดซื้อฝูงบิน F15 จําจำนวน36ลำนะครับ จากกาตาท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆในผู้มิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับก็เป็นหลักง่ายๆเลยในขณะที่ประธานดีโจไบเดนประวารัเสเซียเบรารุดซ้อมรบนะครับกระสุนจริงเราพลเรืองสหรัฐอเมริกาออกจากยูเครนโดยด่วน รประธานาธิบดีโจไบ,บเดนแข่งสหรัฐอเมริกาเร่งรรเร้าพลเรือนของอเมริกันในการให้เดินทางออกจากยูเครนทันทีขณะที่การซ้อมรบด้วยกระสุนจริงของรัสเซียและการระดมกําลังทหารตามแนวพรมแดนโหมกระพือความกังวลของมอสโกจะยกพลรุกนะครับยูเครนในขณะที่สหรัฐก็มีการโชว์เหนือนะครับตรวจสอบครั้งแรกเครื่องบินคอปเตอร์แบ็กฮอคไร้คนขับ เฮลิคอปเตอร์นะครับยี G ่ห้อแบ็กฮอกนะครลำหนึ่งซึ่งทำขึ้นบินนะครับอัตโนมัติปราศจากนักบินเป็นครั้งแรกที่ฐานทัพนะครับฟอร์ดแคมเบลนะครับรัฐเคนดากี Kentucky, และดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีตามรายงานของสำนักข่าว CNN โครงการวิจัยขั้น สูงด้านกลาโหมซึ่งเป็นงานวิจัยของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริการะบุหน่อยถ้อยแถลงว่าเฮลิคอปเตอร์ทำการบินเป็นเวลา30นาทีโดยไม่มีผู้โดยสารบนเครื่องบินแม้แต่รายเดียวเป็นครั้งแรกนะครับและอีกครั้งในวันจันทร์ที่7กลุกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในขณะที่ตำรวจแคนาดานะครับจับกลุ่ม ผู้ประท้วงปิดถนนต้านวัคซีนโควิด -19 ขณะที่ม็อบเรียนแบบในนิวซีแลนด์ก็ปะทะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแคนาดามีการจับกลุ่มคนขับรถที่ชุมนุมประท้วงมาหลายวันนะครับที่ต่อต้านมาตรการป้องกันโควิด -19 ด้วยการจอดรถปิดเมืองหลวงในอออตาว่านะครับตั้งขัดความขัดแย้งนะครับด้านการค้าพรมแดนกับอเมริกันโดยที่ประธานาธิบดี นายอตรดรีทร uh, mm ูโ hmm. ดนะครับประนามเบารับไม่ได้กับการต่อต้านรัฐบาลในขณะนี้พร้อมเตือนส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในขณะที่อีกซีกหนึ่งของโลกตำรวจนิวซีแลนด์เข้าสลายการชุมนุมบริเวณรัฐสภาในกรุงวิลลิงตันซึ่งเกิดแรงบันดาลใจจากแคนาดานะครับมีการจับกลุ่มผู้ประท้วงไปกว่า 100คนเลยทีเดียวนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจหุ้นสหรัฐอเมริกันตอนนี้ก็ร่วงราคาน้ำมันตอนนี้ยังคงทรงตัวนะครับหลังจากที่อิหร่านมีการเจรจากับสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่ภาวะเงินเฟอ้ออเมริกันพุ่งสูงในรอบ40ปีทองคำขยับขึ้นวอสิตตอนนี้ก็ดิ่งแรงนะราคาน้ำมันทรงตัวหลังมูลค่าผู้บริโภคในสหรัฐอเมริการ้อนแรงเกินคาดนะครับ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวดันราคาขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะซึ่งตอนนี้ก็เรื่องอัตราเงินเฟอ้อในแอเมริกันก็สูงอยู่ต่อเนื่องในขณะที่ชาวจีน4คนฮะลงทุนกินส้ม30กิโลเกลี้ยงสนามบินนะครับเลี่ยงการจ่ายค่าสัมภาระส่วนเกินนะครับในอีกเหตุการณ์ประหลาดนักเดินทาง4คนจากจีนลงตัวด้วยการกินส้ม30กิโลกรัม ภายใน30นาทีที่สนามบินแห่งหนึ่งในเมืองคุนหมิงมณฑลยูนานนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเพื่อพวกเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าสัมภาระส่วนเกินที่เกินขึ้นมาในขณะที่เจ้าชายชาวนะครับแห่งอังกฤษเพิ่งเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีก่อนมีผลตรวจโควิด -19 โอมิครอนในรอบสองเจ้าฟ้าชายชาวมากราชกุมารแห่งราชวงศ์อังกฤษ พระราชโอรสองค์โตในสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2นะครับเวลาน,นี้อยู่ระหว่างการกักโรคหลังมีการตรวจโควิด1 9สายพันธุ์ใหม่บวกเป็นครั้งที่2จากการแถลงการของสำนักพระราชวังขณะที่สื่อมวลชนนะครับเผยพระองค์เพิ่งเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับปรากฏว่าอย่างกับเมืองเถื่อนเลยทีเดียวนะครับนะักนะการทูตเกาหลีใต้ชกหน้าบนถนน ในนิวยอร์กโดนโชกหน้านะครับแบบไม่คาดฝันยังจับคนร้ายไม่ได้สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านักการโทษเกาหลีใต้คนหนึ่งฮะรวงซวยถูกชายแปลกหน้าทำร้ายร่างกายแบบไม่ทันตั้งตัวระหว่างที่กำลังเดินอยู่บนถนนสายชิปปิง้งนะครับชื่อดัง The Fifth นะครับอเวนในย่านมิดทาวนะครับเมนฮัตตันนะครับตำรวจชี้หลังชก ทำร้ายได้เดินไปจากอ,าอย่างเดินจากไปฮะอย่างรอยนวล The ะฮิลสื่อของอังกฤษรายงานว่านักการทูตคนหนึ่งฮะที่ถูกระบุว่าเป็นชายวัย52ปปีถูกตำรวจสหรัฐเมกาพบในสภาพใบหน้าแดงก่ำด้วยรอยช้ำของการถูกทำร้ายอ้างอิงจากสำนักงานแผนกตำรวจนิวยอร์กพบว่าตำรวจรับ เรื่องเหตุเมื่อ20น10นาทีซึ่งเหตุทำร่างกายเกิดขึ้นที่ถนนเวส t t ที35นะครับถนนบีฟอเวนูนะครับทางย่านมิด o ช n m มนฮัตตันซึ่งเป็นหล่งชอปปิ้งของคนชื่อดังก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้ที่น่าสนใจนะฮะก็เป็นเรื่องของการตรึงกำลังในการซ้อมรบอย่างเป็นทางการนะระหว่างรัสเซียกับเบลารุสนะครับก็สหรัฐอเมริกาก็เชื่อนะว่าจะมีการทำสงครามเกิดขึ้นมีการเตือนพลเรือนให้ถอนตัวออกจากยูเครนทันที แกับขณะเดียวกันก็มีการส่งทหารจำนวนสามพันนายไปก่อนหน้าน,นั้นก็ปรากฏว่าเป็นการส่งไปเพื่อที่จะสนับสนุนในการอพยพพลเมืองของตนเองนะครับออกไปจากพื้นที่ในขณะที่ความตึงเครียดไม่ว่าจะเป็นเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปโดยฝั่งรัสเซียเนี่ยก็ส่งผลทําให้สหรัฐอเมริกากําลังขายดิบขายดีฝั่งตะวันตกก็กําลังขายดิบขายดีเกี่ยวกับอาวุธจำนวนมหาศาล นะครับที่สหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสขายให้กับประเทศในกลุ่มของเอเชียและในกลุ่มที่ข้างเคียงกับรัสเซียในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองโอกาสที่จะเกิดสงครามเกิดขึ้นได้ไหมยากนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเป้าหมายนะครับที่เดินเกมกันตอนนี้นะฮะเป็นเพียงสงครามนะอาวุธแต่ไม่ใช่เป็นการจะ ใช้อาวุธรบนะแต่ต้องการขายอาวุธนะฮะสังเกตให้ดีพอจะมีข่าวยุว่าจะเกิดสงครามใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิสิ่งที่ตามมานะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ามีการแห่ซื้ออาวุธเป็นจำนวนมากประเทศที่ขายอาวุธนะก็เป็นฝั่งยุโรปที่ได้ประโยชน์จากการค้าอาวุธนะครับก็ไม่มีของฟรีในโลกยูเครนก็แห่ซื้ออาวุธทั้งเยอรมันทั้งรัสเซียแล้วก็ดังฝั่งของสหรัฐอเมริกาในฝั่งของเอเชียเหมือนกัน นะฮะก็มีการยุว่าให้สู้กันระหว่างไต้หวันกับจีนไต้หวันต้องแยกตัวเป็นอิสระปรากฏว่าประเทศที่ขายดีที่สุดคือสหรัฐอเมริกาขายเครื่องบินนะครับให้กับทางฝั่งของไต้หวัน ไปไปมามาดังเกมนี้ก็สหรัฐอเมริกากําลังแก้ในเชิงหลักของเข้าที่มีปัญหาเรื่องของอัตรางเงินเฟอ้อที่กําลังสูงขึ้นซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็สูงขึ้นที่สุดในรอบ40ปีนะครับปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นที่เกิดไม่ว่าจะเป็นสงครามไบรัสกระแสเรื่องของสงครามอาวุธปัญหาหลักๆนะครับเกิดจากสหรัฐอเมริกาพิมพ์ปฏิบัติโดยไม่มีการทําทองมาค้าประกันทําให้สาภาพยุโรปเนี่ยเละเป็นโจกเลยก่อนหน้านั้นก็ถึงขั้นบางประเทศ ไม่มีเงินจะจ่ายนะครับให้กับกคืนกองทุนการเงิน,นระหว่างประเทศด้วซ้ำไปนะครับก็เลยส่งผลทําให้สถานการณ์ตอนนี้เป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายอาวุธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายาวัคซีนนั่นหมายความว่าเกมนี้จะลากไปอีกยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 ซึ่งตอนนี้ยอดโควิด -19 กับพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกหลังจากเทศกาลตรุษจีนเข้ามา และตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวกลายพันธุ์เขาเรียกตัวกลายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์โอมิครอนแล้วก็กําลังมีตัวกลายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า BA1 กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์ิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ